สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ธนาธรป้องลูกเรือไทยสมายล์ไม่ได้ทำองค์กรเสียหายเหน็บพนักงานการบินไทยหนุนรัฐประหาร ประธานกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าคณะก้าวหน้าออกมาปกป้องลูกเรือสายการบินไทยสมายล์ที่เขียนจดหมายน้อยสนับสนุนบนเที่ยวบินสุวรรณภูมิเชียงใหม่เมื่อวันก่อนลั่นไม่ได้ทำให้องค์กรเสียหายเหน็บพนักงานการบินไทยบางกลุ่มสนับสนุนรัฐประหาร วันที่ 20 เมษายน 2566 Twitter @ธนาธรของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าคณะก้าวหน้า อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่โพสต์ภาพประกาศบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนที่ 004/2566 เรื่องนโยบายความเป็นกลางทางการเมืองพร้อมข้อความระบุว่าขออภัยที่ทวิตของผมทำให้การบินไทยกังวลจนต้องมีการแถลงการนี้ออกมาหวังว่าเจ้าหน้าที่ที่ให้กำลังใจผมจะไม่โดนลงโทษเพราะไม่ได้ทำให้องค์กรเสียหายหรือนำองค์กรไปเกี่ยวข้องกับการเมืองเหมือนตอนที่มีพนักงานการบินไทยบางกลุ่มออกหน้าสนับสนุนรัฐประหาร ภายหลังได้โพสต์ข้อความเพิ่มเติมระบุว่าแก้ไขครับแถลงนี้มีขึ้นก่อนหน้าเหตุการณ์ที่ผมทวิตขอบคุณเจ้าหน้าที่ไทยสมายล์แต่มีผู้ให้ข้อมูลว่าเจ้าหน้าที่ท่านนั้นถูกพักงานโดยองค์กรอ้างว่าได้เคยมีประกาศเตือนพนักงานไม่ให้แสดงออกทางการเมืองไปแล้วผมยืนยันอีกครั้งว่าผมกังวลใจอย่างยิ่งหากจะมีการลงโทษพนักงานด้วยเหตุนี้ ก่อนหน้านี้ Twitter นายธนาธรโพสต์ภาพเมื่อวันที่ 17 เมษายนเป็นถุงบรรจุ snack box ที่แจกให้ผู้โดยสารสายการบินไทยสมายล์ พร้อมกระดาษโน้ตเขียนข้อความมีใจความว่า เที่ยวบินที่ WE 102 กรุงเทพสุวรรณภูมิเชียงใหม่ 17 เมษายน 2566 ยินดีต้อนรับสู่เที่ยวบินนี้ คุณธนาธรสุขสันต์วันสงกรานต์ย้อนหลังนะคะขอบคุณที่คุณมุ่งมั่นเพื่อคนไทยดิฉันหวังว่าคุณจะโชคดีในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงพร้อมข้อความระบุว่าวันนี้บินไทยสมายแต่เช้าพอเครื่องขึ้นก็ผลอยหลับไปเลยตื่นมาอีกทีเครื่องลงแล้วและเห็นถุงขนมพร้อมข้อความนี้วางอยู่ข้างๆขอบคุณมากๆครับที่เข้าใจว่าพวกเรากำลังทำอะไรอยู่กำลังใจจากทุกท่านทำให้เราเดินหน้าต่อไปข้างหน้าอย่างแน่วแน่ วันหน้าถ้ามีอำนาจจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังเลยครับโพสต์ดังกล่าวกลายเป็นที่วิจารณ์สนั่นโซเชียลถึงการเลือกปฏิบัติเมื่อเทียบกับผู้โดยสารคนอื่นๆขณะที่ Facebook ของสายการบินไทยสมายล์ก็มีทัวร์ลง ส่วนแฟนคลับนายธนาธรก็ตอบโต้โดยเอากรณีที่พนักงานการบินไทยและสหภาพแรงงาน รัฐวิสาหกิจการบินไทยไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากปปส.ของนายสุเทพเทือกสุบรรณเพื่อต่อต้านนโยบายนิรโทษกรรมนายทักษิณชินวัตรผู้ต้องหาหนีคดีอาญาแผ่นดินและขับไล่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น นำไปสู่เหตุการณ์รัฐประหารเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 ภายหลังมีรายงานว่าผู้ที่เขียนข้อความดังกล่าวเป็นลูกเรือของเที่ยวบินดังกล่าวและถูกสั่งพักงานจนกว่าคณะกรรมการจะไต่สวนสอบสวนเสร็จขอขอบคุณข้อมูลจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ